สวัสดีครับนะฮะวันนี้ผมมี จะเรียกว่ากฎ4ข้อหรือว่าผม มีบางอย่าง4ข้อดีกว่านะของการเปลี่ยนตัวเองนะเขาเรียกว่าเป็นกฎ4ข้อของการเปลี่ยนตัวเองให้มั่นคงมั่งคั่งหรือว่าจะเรียกว่ามีความสุขแล้วก็เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นดีกว่าเนาะก็ได้แล้วแต่จะเรียกยังไงก็ได้จะเรียกว่าความมั่งคั่งความร่ำรวยความอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ความเหมาะสมของตัวเองที่จะใช้คำพูดที่ดึงดูดและดูดีนะทีนี้ไอ้กฎ4ข้อหรือว่าข้อ4ข้อที่เราควรจะมีเนี่ย เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะผมคิดว่าหลายคนเนี่ยนะหลายคนเนี่ยคงคุ้นเคยกันอยู่แล้วล่ะนะกับกฎ4ข้อหรือว่ากับเรื่องราวทั้ง4แบบเนี่ย นะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยแม้แต่ตัวผมเองก็ลืมๆแล้วก็ ทำครบบ้างไม่ครบบ้างในแต่ละเดือนละปีในแต่ละวันก็มีนะฮะก็มี4ข้อที่บางทีเราก็พลาดไปส่วนใหญ่เนี่ยของผมบอกเลยว่าบางทีผมจะมีพลาดนะฮะที่จะทำไม่ครบนั่นก็คือข้อที่1ที่ผมพลาดนะฮะเรามาดูข้อแรกนะฮะข้อแรกที่จะเอามาคุยกันหรือเอามาเล่าสู่กันฟังดีกว่านะในวันนี้ข้อแรกนั่นก็คือความพึงพอใจในชีวิตนะฮะนั่นคือจงพึงพอใจในการใช้ชีวิตประจำวัน นะในแต่ละวันของเราถ้าเราพึงพอใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรานะอย่างมีความสุข นะไม่ว่าจะใช้ชีวิตยังไงก็ช่างเถอะไม่เป็นไรไม่ต้องรวยเลิศขนาดนั้นคือไม่ใช่ว่าไม่ต้อง เปลี่ยนคำพูดใหม่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะโอ้โหจะต้องสุขสันต์อย่างเขาไปซะทุกอย่างไม่ใช่นะเพราะว่าฐานะของแต่ละคนบริบทของแต่ละคนที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่พร้อมขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ให้เราพึงพอใจในการใช้ชีวิตประจำวันของเราในแต่ละวัน นะที่เราเป็นอยู่ มันจึงจะดึงดูดความมั่งคั่งความร่ำรวยความยั่งยืนหรือความสุขเข้ามานะและจะ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจในการใช้ชีวิตประจำวันเลยเนี่ยไม่ว่าดึงอะไรก็แล้วแต่นอนก็ไม่เป็นสุขที่นอนก็แข็งไปกินข้าวก็ไม่อร่อยเพื่อนก็ไม่ดี งานก็ไม่ดีคิดไม่อยากไปทำงานรู้สึกสังคมแย่ไปหมดอะไรเงี้ยนะ ตรงนั้นแหละฮะต้องระวังเพราะมันจะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาตลอดนะเพราะว่าการดึงดูดเนี่ยเดี๋ยวผมไปพูดให้ฟังในคลิปอื่นๆว่าความคิดที่คิดลบแล้วดึงดูดอะไรเข้ามาคิดบวกแล้วดึงดูดอะไรเข้ามาได้ยังไงนะโอเคข้อแรกเนาะ ข้อแรก เป็นอย่างนั้นนะนั่นคือจงพึงพอใจในการใช้ชีวิตประจำวันให้มีความสุขอย่างมีความสุขนะฮะแล้วก็ยิ้มแย้มกับมันนะเราก็พอใจดีใจกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันตื่นเช้ามาเราก็จงดีใจเถอะว่าเราก็ยังมีชีวิตอยู่เราก็ยังได้ไปทำงานทำสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่นะ ก็ได้ทำเป็นเรื่องที่ดีนะส่วนอันที่สองนะข้อที่สองนั่นก็คือการออมเงินนะทีนี้มาเข้าประเด็นนิดหนึ่งการออมเงินเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นเด็กที่ออมเงินมาพอสมควรนะ แต่เพิ่งจะมาเริ่มจริงจังเอาเมื่อไม่กี่ปีนี้นะการออมเงิน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่มีความรู้เรื่องการเงินอะไรเลยนะตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มเรียนรู้นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงินอะไรเลยนะไม่เข้าใจไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าเงินเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันมีประโยชน์มีโทษมีผลอะไรยังไงนะกับชีวิตหรือการใช้ชีวิตยังไง นะ ทีนี้มาบอกว่าถ้าเราเริ่มมีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวันนะเราก็เริ่มเก็บออมเงินนะจงเขาบอกจง ผมต้องพูดงี้ดีกว่าเราควรจะนะเราควรจะเก็บแค่ 10% ก่อนก็ได้นะ 10% นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ 10% ของรายได้ที่เราหาได้นะถ้าเป็นเดือนก็คือ 10% ของเดือนที่เราหาได้ 10% ของวันแต่ละวันที่เราหาได้ ถ้าเป็นวันเนี่ยมันก็ไปแยกตามฐานะหรือว่าตาม ลักษณะการทำมาหากินหรือว่าการทำงานเอางี้ดีกว่านะการลักษณะของการทำงานหรือลักษณะของ การหารายได้นะการหารายได้ของแต่ละคนดีกว่านะบางคนหารายได้เป็นวันก็เก็บ นะ วันละ 10% ของรายได้ที่เรามีนะ ถ้าหารายได้เป็นเงินเดือนก็เก็บ 10% ของเงินเดือน นะก็ว่ากันไปทีนี้ไอ้เจ้าเงินออมหรืออะไรตรงเนี้ยที่เราเก็บไว้เนี่ยนะมันก็จะส่งผลให้ตอนที่เราไปอายุเยอะๆแล้ว 50-60 นะ 65 ถึง 70 ถ้ายังไหวอยู่เนี่ย เราก็จะ เป็นคนที่มีความร่ำรวยขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วล่ะพอที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ตอนแก่ นะซึ่งก็เป็นพื้นฐานนะของชีวิตมนุษย์ทุกคนแหละทุกประเทศด้วยซ้ำนะเมื่อเราเก็บออมตรงนั้นได้แล้วเนี่ยมันจะช่วยให้ชีวิตเรามีความสุขและก็มีความมั่งคั่งในตอนที่เราอายุเยอะนะแต่คนเราส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองข้ามข้อนี้ไปแล้วก็ไม่ได้ทำสิ่งนี้นั่นก็คือไม่ได้เก็บเงิน 10% นะของรายได้ที่เราหาได้ <coughs> มันจึงทำให้ชีวิตตอนแก่เรา แย่หรือว่าเดือดร้อนนะส่วนใหญ่คนเราจะพลิกกันนั่นก็คือ เราดันไปเอาเงิน 10% ที่จะต้องเก็บไว้ใช้ตอนที่เราอายุเยอะ 60 แล้วเนี่ยนะ มาใช้ตอนที่ยังเด็กหรือยังหนุ่มสาวนะมีเท่าไหร่เราใช้หมดนะมีเท่าไหร่ใช้หมดมีเท่าไหร่ใช้หมดมันจึงทำให้ เกิดความที่เรียกว่า ไปเดือดร้อนตอนแก่นะไปเดือดร้อนตอนแก่หรือว่าไป เงินไม่พอใช้ตอนแก่แล้วก็ทำให้ต้องทำงานหนักไปอีกนั่นคือจึงเกิดวงจรแห่งความอุบาทสู่รุ่นลูกนะสู่รุ่นลูกลงไปอีกนะจึงเรียกว่าวงจรแห่ง ความจนนะมันเกิดเป็นวงจรของมันนะเมื่อเราเดือดร้อนตอนแก่ลูกเราก็เห็นภาพนั้นตอนแก่มันเขาก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นนะเนาะอันนี้ก็ว่ากันไปทีนี้มาดูอันที่3นะอันที่3ก็คือ หลังจากเราออมได้แล้วเนี่ยข้อที่3นั่นคือการสร้างกระแสเงินสด นะการสร้างกระแสเงินหรือการสร้างกระแสเงินสดนะตรงนี้สำคัญนะ หลังจากที่เราเริ่มเก็บออมได้แล้วเนี่ย เราควรจะนำเงินที่เราเก็บออม นะ 10% นะ เราน่าจะเอาไปวางไว้หรือเอาไปลงทุนในสิ่งที่เกิด ดอกผล หรือว่าให้ผลตอบแทนที่ดีนะจึงทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันโตได้เร็วเร็วขึ้นนะตรงนี้เป็นความลับที่ทำข้อ1ข้อ2มาแล้วถึงข้อ3ปุ๊บการเติบโตของมันจะเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วนะโดยที่ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะเล็กๆน้อยๆนะจากเล็กๆน้อยๆเงิน100บาทมันก็ต้องเริ่มจากเงิน1บาทนั่นแหละนะฮะทีนี้เก็บเงิน1บาทเก็บเงิน 10% มาได้แล้วเนี่ย นะเราก็เอามาลงทุนเสียนะนั่นคือการสร้างกระแสเงินสดทีนี้การสร้างกระแสเงินสดอาจจะไม่ใช่การลงทุนซะอย่างเดียวอาจจะเป็นการทำงานนี่ใครทำงานที่ยังมีการขายมีการเซลล์เข้ามาเกี่ยวข้องมีการพัฒนาต่างๆนานาก็เพิ่มศักยภาพของตัวเองเข้าไป นะตรงนี้ผมอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ได้พัฒนาขึ้นมาในส่วนหนึ่งแล้วล่ะว่าเราลองเปลี่ยนมุมมองความคิดเพราะเราไม่อยากขายเราขี้เกียจขายมากๆเราไม่รู้จักเสนอ แนะอะไร นะเคล็ดลับอันหนึ่งคือผมจะบอกว่าการขายหรือการทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ประกอบอาชีพที่เราต้องแลกด้วยอาชีพอ่ะด้วยความด้วยแรงด้วยงานด้วยฝีมือของเราดีกว่านะเราจะต้องเสนอ แล้วเราอย่าไปคิดแทนเขาหน้าที่ของเราคือเสนอไปนะส่วนหน้าที่ปฏิเสธเป็นหน้าที่ของลูกค้านะอย่าไปปฏิเสธแทนลูกค้าด้วยการคิดว่าเอ้ยฉันพูดไปแล้วเขาอาจจะไม่ซื้อเขา อาจจะไม่ได้อยากได้นี่ไงมันก็จึงทำให้เราไม่พูดอะไรเราไม่ได้นำเสนออะไร ดังนั้นเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาผมลองเปลี่ยนตัวเองด้วยการเสนอทุกสิ่งอย่างที่ผมมีนะและผมตั้งใจที่จะขายแต่การเสนอนั้นต้องตรงกับความต้องการของลูกค้าด้วยนะ ต้องตรงกับความต้องการและตรงกับปัญหาที่ลูกค้ามีนะต้องพูดงี้เลยถ้าเรารู้ว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรเราค่อยเข้าไปตรงนั้น เมื่อเราเข้าไปตรงปัญหาของลูกค้าเราจะเป็นเพื่อนกับเขาและเราเป็นคนหนึ่งที่หวังดีกับเพื่อนเสมอและไม่ได้ไปหลอกลวงเขาใดๆนะดังนั้นจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ผมบอกว่าการสร้างกระแสเงินสดมันก็มีความลับของมันอยู่นะ อ่ะว่ากันผ่านไปนะพอนี้มาดูข้อที่4ละนะข้อที่4นั่นคือการผูกความสัมพันธ์นะหรือผูกมิตรกับคน ทั่วๆไปนะเป็นจำนวนมากนะการผูกมิตรหรือว่าการ เป็นมิตรภาพที่ดีของคนนะคนที่ร่ำรวยขึ้นมาหรือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและคนที่มีความสุขในชีวิตส่วนใหญ่จะมี การติดต่อและก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นเป็นจำนวนมาก นะเป็นจำนวนมาก เขาว่าอย่างนั้นแต่ว่าผมมาคิดทบทวนจากชีวิตที่ผ่านมาหลายๆปีแล้วก็อันนี้มาเนี่ยผมก็รู้แหละแล้วก็เข้าใจเลยว่าการผูกมิตรและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลอื่นไม่ว่าเพื่อนพี่น้องหรือว่าคนอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้จักและพูดคุยกันมีความหวังดีให้เขามีความเป็นคนใจดีให้เขานะอย่างจริงใจไม่ได้หวังผลตอบแทนไม่ได้ไปหวังอะไรมากมายจากเขาแต่เราแค่มีความรู้สึกดีๆให้กับเขาหวังอยากจะให้เขารู้สึกดีนะคนเราเมื่อมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะมันจึง ทำให้เราได้พบปะแล้วก็พูดคุยกันเรื่อยๆเมื่อได้พบปะและพูดคุยกันเรื่อยๆมันจึงเกิด connection ไปเรื่อยๆเมื่อ connection มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ connection มันจึงนำมาเรื่องการเงินนะเรื่องการเงินและเรื่อง การมีความสุขเรื่องการพัฒนาตัวเองและพัฒนาเขานะบางทีเราเป็นคนชอบพูดหรือว่าเราเป็นคนช่างคิดเราก็ พูดคุยกันเขาก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเราก็พูดคุยกันมันจึงการเป็นการแลกเปลี่ยนนะตรงนี้ผมอธิบายนิดนึงว่าการแลกเปลี่ยนเนี่ย หลายคนเป็นมากในช่วงยุคนี้นะฮะเมื่อ5หรือ10ปีเนี่ย5ปีผมว่า5ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในสังคมมากๆเข้านั่นก็คือทุกคนจะพูดสั้นคิดสั้นแล้วก็ รู้จักกันสั้นๆจะใช้เวลาอะไรสั้นที่สุดนะแต่ต้องการความเข้าใจทั้งหมดซึ่งมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยนะในโลกของโซเชียลมีเดียเองนี่ก็พยายามที่จะทำอะไรให้มันตรงประเด็นนั่นก็คือสั้นที่สุดแล้วก็เข้าใจง่ายเข้าใจลึกซึ้งซึ่งความเป็นจริงแล้วในกฎของธรรมชาติมันเป็นไปไม่ได้นะ อย่างเช่นถ้าพูดเรื่องการเงินปุ๊บเนี่ยคุณคิดว่ามันสั้นๆภายใน3นาทีแล้วจบหรือว่าแค่นาทีเดียวจบเนี่ยแล้วคุณจะเข้าใจเนี่ย หรือว่าเราจะเข้าใจเนี่ยนะไม่ใช่นะแม้แต่แค่อธิบายพื้นเพของครอบครัวกันแต่ละคนหรือความเป็นมาของแต่ละคนเนี่ย ก็ สั้นๆไม่ได้แล้วใช่ไหมทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้ทำไมฉันเป็นคนอย่างนั้นทำไมฉันเป็นคนอย่างนี้ฉันจะอธิบายตั้งแต่นู่นนี่นั่นมาเพราะฉันเจออย่างนั้นเนี่ย มันไม่พอหรอกฮะเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกฎ4ข้อนะหนึ่งนั่นก็คือ การพึงพอใจกับการใช้ชีวิตจงพึงพอใจกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุขนะและ2นะการออมเงินนะการออมเงินจงเริ่มรู้จักเราควรจะเริ่มรู้จักการออมเงินเก็บออม 10% จากรายได้ที่เรามีนะและข้อ3นะเมื่อออมเงินได้แล้วเนี่ย เราจงเริ่มสร้างกระแสเงินสดนะเมื่อเราออมเงินเป็นสร้างกระแสเงินสดได้เมื่อเราออมเงินได้เนี่ยจากเงินก้อนเล็กๆมันจะใหญ่ขึ้นเมื่อเงินมันโตเป็นก้อนโตขึ้นมันจะเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดนะมันจะเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูด กระแสเงินเข้ามาเองหรือดึงดูดความสุขเข้ามาถ้าความสุขเราเยอะขึ้นก็มีความสุขต่อไปเพราะความทุกข์มันน้อยมันไม่ค่อยได้ไปคิดอะไรเรื่องความทุกข์มากมันจึงดึงดูดความสุขเพราะฉะนั้น เมื่อเงินเก็บได้ก้อนใหญ่ขึ้นมันจะแปลงสภาพเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดเงินเข้ามานะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความจริงนะฮะเป็นความจริง และข้อที่4นะนั่นคือการผูก ความสัมพันธ์หรือการผูกไมตรีกับคนอื่นที่ดีด้วยกันนะ และเป็นจำนวนมากๆไปเรื่อยๆนะโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรโดยตรงนะหวังแค่ความสัมพันธ์ที่ดีกันนะและมีความรู้สึกที่ดีให้กัน เนาะวันนี้ก็ฝากไว้4ข้อนะเอามาเล่าสู่กันฟังนะ ก็หวังว่าคงมีประโยชน์นะซึ่งตัวผมเองก็ได้ทำในบางข้อมาแล้วบอกเลยว่าทั้ง4ข้อเนี่ยผมพลาดข้อแรกบ่อยๆนั่นคือ มีความสุขกับชีวิต นะการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดีกว่าในแต่ละวันข้อเนี้ยผมเองก็พลาดเพราะผมเข้าใจและก็เชื่อนะว่าเพื่อนๆเองหรือว่าคนที่ดูคลิปเนี้ยหลายๆคนถ้ามาคิดทั้ง4ข้อแล้วผมว่าคงจะพลาดข้อ1หรือว่าทำไม่ครบในข้อ1กันบ่อยๆนะเพราะว่าเราจะมีความไม่พอใจอยู่บ่อยๆนะวันนี้เฮงซวยจังเลยวันนี้แย่จังเลยนะวันนี้แบบวันนี้มีความสุขวันนี้ฉันดี อีก2วันต่อมาโอ้วันนี้ทำไมมันแย่อย่างนี้รถก็ติดนู่นนี่นั่นใช่ไหม เนี่ยคือการไม่พอใจในชีวิต นะในแต่ละวันเพราะฉะนั้นจงพึงพอใจในการใช้ชีวิตแต่ละวันเนาะ4ข้อนะผมฝากไว้นะเอามาเล่าสู่กันฟังนะทำอะไรก็ทำไปนะการสร้างกระแสเงินสดการสร้างอนาคตก็ต้องมองไปไกลๆนะแล้วก็ อ่ะเท่านี้แหละไม่แล้วก็อะไรแล้วเดี๋ยวคลิปหลังๆไปค่อยว่ากันเนาะวันนี้ก็ฝากไว้1คลิปนะ แล้วก็เป็นข้อมูลดีๆนะ กฎ4ข้อแห่งการดึงดูดความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยและความมั่นคงหรือจะเรียกว่าเศรษฐีแล้วแต่คุณนะ กฎ4ข้อนี้จำเป็นต้องใช้และจำเป็นต้องมีซึ่งเราทำกันอยู่แล้วเรารู้จักกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะละหลวมตลอดนะได้ข้อ1จะลืมข้อ2ได้ข้อ2ไม่ได้ทำข้อ3ได้3ข้อแต่ไม่ทำข้อ1จะเป็นอยู่อย่างนั้นนะผมก็เลยเอามาฝากไว้นะมาฝากไว้วันนี้ฝากไว้นะฮะอย่าลืมถ้าดีนะถ้ามันดีก็อย่าลืมกด subscribe นะฮะติดตามไว้นะ subscribe กด2ทีนะ subscribe และกด <laughs> เนี่ยนะไม่ได้ทำคลิปนานก็นะโอเคเอาใหม่ นะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะถ้ามันดีนะมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ส่งให้คนที่คุณรักได้ดูด้วยเผื่อบางอย่างในคลิปหนึ่งคลิปนี้นะ ไปสะกิดกระตุ้นเตือน เขาจิตใจเขาหรือว่าไปกระตุ้นเตือนความคิดเขาไปสะกิดความคิดเขา เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงและดูแลตัวเองได้เมื่อเขาดูแลตัวเองได้เขาก็ดูแล ครอบครัวหรือคนที่รอบข้างเขาได้เมื่อเขาดูแลครอบครัวและรอบข้างเขาได้คนรอบข้างและครอบครัวเขาก็ดูแล community ของเขาได้นะเราจึงลดความเหลื่อมล้ำลงนะวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ